ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลนิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ เพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาอยู่ในส่วนของเรื่องเล่านิทานนะครับจากในส่วนของที่มาที่ไปต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับที่จะสามารถนำมาสอนแล้วก็นำมาเป็นอีกหนึ่งคติประจำใจในการดำรงชีวิตในปัจจุบันหรือว่าทุกยุคทุกสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับเรื่องเล่าหรือว่านิทานต่างๆที่คนสมัยก่อนเนี่ยได้มีการแต่งขึ้นไว้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถเนี่ยนำมาสอนตัวเองได้นำมาพูดหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะครับให้กับบุตรหลานหรือว่าให้กับลูกๆของท่านได้สามารถปลุกจิตสำนึกที่ดีนะครับปฏิบัติตนที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคนดีต่อสังคมนะครับจนขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะครับในครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องเล่าแล้วก็นิทานต่างๆนะครับที่สามารถมาบอกเล่าในส่วนของประสบการณ์ในการทำงานนะครับที่สามารถนำมา adapt ได้ช่วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องเล่าหรือว่านิทานต่างๆที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังสามารถมาปลุกใจหรือว่ายังสามารถนำมาสอนพวกเราได้ถึงปัจจุบันเนี่ยวันนี้อาจารย์มีเรื่องเล่าหรือนิทานดีๆมาฝากคุณผู้ฟังบ้างครับ
คือต้องเข้าใจว่านิทานเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องจริง
ครับ
บางทีก็เป็นเรื่องปลัมปลาบางทีก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในทั่วโลกอ่ะ
ครับ
แล้วก็เราได้ข้อคิดจากเรื่องสั้นๆพวกนี้อะไรบ้างเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีข้อคิดหมดแหละของอาจารย์เคยรวมๆไว้เป็นร้อยๆเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลกนี่แหละเพียงแต่แต่ละประเทศเขาก็จะมีภาษามีวิธีการเล่าของเขา
ครับ ครับ
เพราะนิทานเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมทางจิตวิญญาณอย่างดีเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยให้เราได้ข้อคิดหลากหลายเลย
ครับ
เอาอย่างวันนี้เรื่องแรกนมหนึ่งแก้วเอกพลก็คงเคยดูที่เขามาทำเป็นคลิปเรื่องก๋วยเตี๋ยวแหละอาจารย์จำได้เขามาแปลงเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่เนี้ยมันเป็นนมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคงจะเป็นพวกฝรั่งอะนะ
ครับ
ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาขายของแล้วก็หิวข้าวเงินก็ไม่มีก็ไม่รู้ทำไงก็จะไปเคาะประตูกะว่ามีแหม่มแก่ๆออกมาสักคนก็จะขอขนมปังขอน้ำกินสักหน่อยหนึ่งปรากฏว่าก็จะเป็น อายุแบบไม่ได้แก่มาก
ครับ
แล้วก็โผล่หน้าออกมาก็เลยไม่กล้าก็เลยจะขอน้ำกินยายแหม่มก็บอกว่าโอ้โหเด็กมันโซอย่างเงี้ยน้ำไม่พอละเขาก็เลยให้นมมาหนึ่งแก้วแล้วก็ตามด้วยน้ำพอกินนมเสร็จไอ้เด็กน้อยนี่ก็ถามว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ยายแหม่มบอกไม่ต้องหรอกเอาไปเถอะจะได้หายหิวนะอะไรเงี้ยเด็กก็ดีใจก็ขอบคุณแหม่มไปเอกพลเชื่อไหมเรื่องมันก็ผ่านไปเวลาผ่านไปไอ้เด็กน้อยคนนั้นน่ะต่อมามันเป็นหมออยู่โรงพยาบาลเนี่ยเมืองใหญ่กว่าที่ยายแหม่มนี่อยู่ไอ้ยายแหม่มคนนี้พออายุเยอะก็ป่วยก็ถูกส่งไปยังเมืองที่เด็กน้อยคนนี้อยู่ทีนี้เด็กน้อยเนี่ยเห็นหน้าแหม่มแล้วก็จำได้ว่ายายแหม่มคนนี้เคยให้นมตัวเองกินหนึ่งแก้ว
ครับ อืม
เขาก็เลยสั่งเจ้าหน้าที่ทำอย่างดีพอเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องจ่ายเงิน
ครับ
ทีนี้เด็กน้อยคนนี้ที่เป็นหมอตอนนี้ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่เอาใบเสร็จมาที่เขาจะเป็นผู้จ่ายเอง
อืม
ยายแบบนี้ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงเงินทองก็พอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่ามีคนเอาใบเสร็จมาให้แต่จ่ายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะข้างหลังใบเสร็จเขียนว่าจ่ายเรียบร้อยแล้วด้วยนมหนึ่งแก้วยายแหม่มก็สงสัยว่าเจอหน้าหมอเขาก็ยังพอจำได้แล้วหมอเขาก็เล่าให้ฟังก็นมหนึ่งแก้วในวันนั้นก็เลยมาช่วยชีวิตยายแหม่มได้เห็นไหม
อืม
เรื่องเล่าของฝรั่งแต่ว่าเอกพลฟังแล้วดีไหมล่ะ
ครับมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราให้โอกาสคนเนาะเหมือนในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถมาช่วยเหลือเราได้ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เรื่องทำนองนี้มีเยอะนะ
ครับใช่ครับ
ฝรั่งเขาเรียกว่า pay it forward แปลว่าทำดีให้แล้วก็ทำดีต่อไปอะไรเงี้ย
ครับ
นะคือให้ทำความดีต่อไปเรื่องนี้มันมีเรื่องจีนเท่าที่นึกได้เรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ด้วยนะก็คือมี มือขวาของหลิวปังต้นราชวงศ์ฮั่นเนี่ยตอนที่เขายังไม่มีงานทำนะกระเซาะกระเซอก็ไปขอข้าวคุณยายกินทุกวันคุณยายก็รับจ้างซักผ้าอะไรเงี้ยก็ให้ข้าวฮั่นสินเนี่ยกินทุกวันฮั่นสินเนี่ยวันดีคืนดีเขาเกิดจลาจลก็เลยไปสมัครเป็นทหารแล้วก็ช่วยรบทัพจับศึกในยุคจินซีลงอ่ะฮั่นก็ขึ้นมาแล้วก็ฮั่นสินนี่ก็ได้เป็นมือขวาคือรบทัพจับศึกเนี่ยเขาเก่งมาก
ครับ
เมื่อเขาเป็นใหญ่เป็นโตใหญ่คับฟ้าเลยอ่ะรองจากฮ่องเต้อ่ะเขาก็นึกถึงคุณยายเขาก็เลยให้ไปตามหาคุณยายที่อยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ย้ายคุณยายมา
อืม
ท่านสิงห์ก็ลงไปคารวะแล้วคุณยายจำได้ไหมอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็สร้างบ้านให้เงินให้ทองเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยคือเขานึกถึงความหลังตอนที่เขาตกต่ำนะยังมีคนช่วยเขาไง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยคนตกต่ำเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะต้องตอบแทนนะมัน100 คนมันจะตอบแทนสัก 2-3 คนหรือ5 คนก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าคนให้ด้วยศรัทธาให้ด้วยความจริงใจให้เพราะความเมตตากรุณาให้ไปเถอะมันจะตอบแทนบ้างไม่ตอบแทนบ้างก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเอกพล
ใช่ครับ
เนี่ยเรื่องนมหนึ่งแก้วเนี่ยมันก็มีเรื่องทำนองเนี้ยเยอะ
อืม
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ตรงสมัยนี้เลยนะ
ครับผมยังไงครับอาจารย์
<laughs> ไอ้ตีลูกเตี่ยฟังให้ดีคือคนจีนเนี่ยเขามีลูกคนเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรเรียกไอ้ตีก็แล้วกันนะ
ครับ
ทีนี้เตี่ยเนี่ยเขาก็โปรแกรมไอ้ตีตั้งแต่เล็กๆเลยว่าไอ้ตีเนี่ยต้องเป็นหนึ่งหนึ่งในตองอูเรามีเรื่องนี้ต้องชกปากก่อนแล้วอย่าไปยอมแพ้หรือทำอะไรต้องเป็นเบอร์หนึ่งก่อนแหละไอ้ตีทีนี้มันก็กลางไปเรื่อยจนไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนกับมันแล้วเพราะเตี่ยมันสอนมาอย่างนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งแม่ไอ้ตีป่วยเตี่ยก็วานไอ้ตีไปซื้อยาที่ตลาดทีนี้ไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยไอ้กระพลไอ้ตีก็เดินมาก็จะไปเจอลำคลองก็จะมีสะพานต่างจังหวัดเนี่ยสะพานเห็นไหมมีไม้ไผ่ลำเดียว
ครับ
หรือมีสะพานที่เดินได้คนเดียวไปกลับสวนกันไม่ได้อะทีนี้ปรากฏไอ้ตีมันก็ไปเจอกับไอ้หนุ่มดอยเต่าก็ <laughs> อยู่ฝั่งนู้นไอ้ตีก็ไม่ยอมนี่เพราะเตี่ยสอนมายอมไม่ได้มันก็ยืนจ้องไอ้หนุ่มดอยเต่าอยู่นั่นแหละไอ้ตีก็ไม่ยอมไอ้หนุ่มดอยเต่าก็ไม่ยอมไอ้ตีไปตั้งแต่เช้าจนเที่ยงบ่ายแล้วยังไม่กลับเตี่ยก็สงสัยว่าไอ้ตีเนี่ยไปนานแล้วไม่กลับสักที
ครับ
เตี่ยก็เดินตามมาดูอ้าวเห็นไอ้ตียืนจ้องไอ้หนุ่มดอยเต่าอยู่เตี่ยแทนที่จะให้ตีมันหลบให้หนุ่มดอยเต่ามาก่อนไม่เตี่ยก็เลยบอกไอ้ตีกลับไปบ้านได้แล้วเดี๋ยวอ้วนจะยืนจ้องหน้ามันเอง <laughs> เป็นไงเอกพลก็แสดงว่าอะไรไอ้ลูกที่เป็นอะไรทุกวันนี้มันไม่ใช่เกิดจากลูกเกิดจากพ่อแม่
อืม ใช่ครับ
เอกพลเกิดมาใครสอนพูดอ่ะ
ก็พ่อแม่ครับ
<laughs> พ่อแม่ใครสอนตั้งไข่ใครสอนเดินนิสัยใจคอเป็นไงมันอยู่สภาพแวดล้อมมันสอนไงเขาเคยทดลองเด็กเกิดไปมาไปไว้ในป่ามีคนเลี้ยงแต่เป็นใบ้เด็กก็พูดไม่ได้ ใช่ไหมมันเคยมีเรื่องไอ้อินเดียอมรากัมลาป่าแปะที่หมาป่าไปเลี้ยงไว้อะ
อืม ครับเมาคีใช่ไหมครับที่เป็นเรื่องเล่าจนถึงปัจจุบันนะครับอาจารย์
เรื่องเล่าในสมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเยาวชนเป็นยังไงเนี่ยทุกวันเนี้ย มันก็พ่อแม่เนี่ยแหละโปรแกรมเขาดีก็คือพ่อแม่เขาดี
อืม
เขาไม่ดีวุ่นวายก็คือพ่อแม่เขาโปรแกรมมาอย่างนั้น
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเป็นลูกเราสมมตินะเอกพลมีลูกลูกมันไปแว้นมั่งก็ก้อยแล้วเขาเราก็ต้องดุมาแล้วใช่ไหมอย่างน้อยก็ไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แล้ว
ใช่ครับ
เพราะมันก็อดไม่ได้อ่ะ
อืม
มันมีแรงพลังเยอะนะวัยรุ่นหนุ่มอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
บึ้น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 เนี่ยหนวกหูชาวบ้านเขาแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเรื่องไอ้สีลูกเตี่ยเนี่ยมันก็สอนว่าพ่อแม่เนี่ยอยากให้ประเทศชาติเป็นยังไงพ่อแม่ก็โปรแกรมเขาดีๆปั๊มเด็กออกมาก็ดูแลเขาหน่อย เพราะเด็กเนี่ยเขา ผ้าขาวบริสุทธิ์ เราจะเขียนจะใส่แต้มสีตีเส้นอะไรก็แล้วแต่ ทำให้เขาดีเขาก็จะโตขึ้นเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม
ครับ
มิฉะนั้นแล้ว ประเทศชาติจะแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไอ้สีลูกเตี่ยเป็นไงนิทานเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ก็คิดนะ
อืม ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ไปเรื่องจีนเมื่อกี้นี้มันก็อาจจะอยู่เมืองไทยนะ <laughs> ตีเมื่อกี้
<chuckles>
นี่ก็ตีเหมือนกันแต่ว่าเป็นตีระดับอัจฉริยะของจีน
ครับ
หลี่ไปเป็นกวีเอกของจีนหลี่ไปเนี่ยเขาเล่าไอ้สมัยตอนเด็กๆเขาเรียนหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องไงเรียนแล้วก็จำไม่ค่อยได้ก็เลยโดดเรียน <laughs> แล้วก็ไปวิ่งเล่นว่ายน้ำปีนต้นไม้อะไรไปเรื่อยแล้วหลี่ไปเนี่ยเขาก็ไปเจอคุณยายคนหนึ่งแกกำลังนั่งฝนเหล็กให้เป็นเข็มอ่ะเขาเรียกว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
ทีนี้หลี่ไปก็ไปดูอ้าวคุณยายเหล็กต้องเริ่มเทิมเนี่ยกว่าจะเป็นเข็มได้ยังไงยายก็บอกเป็นได้สิไอ้หนูเราก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอันนี้มันมาจากฝนทั่งให้เป็นเข็มเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับอาจารย์
คือความเพียรพยายามนั่นแหละ
ครับ
ยายเขาบอกว่าเป็นไปได้ถ้าเราทำมันทุกวันทำเรื่อยๆอย่าหยุดเหล็กนี่มันก็จะบางลงบางลงอันนี้เขาก็อุปมาอุปไมยนะกว่าจะเป็นเข็มแล้วเหงื่อหยดก็เหมือนเอกพลกว่าจะจบเป็นร้อยตรีร้อยโทไปไงใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลายายคนนี้ก็สอนลีไปว่าถ้ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีความมุ่งมั่นทำงานทำจริงทำจังไม่ยอมแพ้เนี่ยมันก็สามารถทำอะไรได้สำเร็จหมดหลี่ไปเขาเป็นเด็กฉลาดนะก็เลยเข้าใจเขาพอเข้าใจเขาก็กลับแล้วกลับไปห้องเรียนตั้งใจเรียนจนกระทั่งเขาเป็นกวีเอกของประเทศจีนหลี่ไปเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีเรื่องเล่า พวกนี้มันก็เป็นกึ่งนิทานกึ่งเรื่องจริงที่เข้ามาอย่างของจีนเนี่ยจะเยอะเยอะมากกว่าของฝรั่งนะ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องเคยได้ยินไหมยี่จับสี่เห่า
โอ้โหไม่เคยเลยครับอาจารย์
เห่านี่ไม่ใช่หมาเห่านะคำว่ายี่จับสี่เห่าแปลว่า24ยอดกตัญญู
อืม
เขาเอาเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในประเทศจีนยุคโบราณแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องของความกตัญญูแล้วก็แจกนักเรียนแจกคนจีนให้อ่านกันตั้งแต่เด็กๆว่านี่มันกตัญญูต่อพ่อแม่ยังไงปู่ย่าตายายต่อแผ่นดินยังไง
ครับ
เขาฝึกเด็กกตัญญูก่อนเลยเขาไม่ต้องฝึกอย่างอื่นเลย เพราะอะไรรู้ไหมเอกพลเพราะกตัญญูเรื่องเดียวเนี่ยมันจบเลยไหม
อืม
กตัญญูแปลว่าอะไรแปลว่าเครื่องหมายของความดีกตัญญูเอ้าคนกตัญญูศีลธรรมไม่ต้องพูดถึงแล้วจริงว่า
ครับ
มันอมความอยู่ในความกตัญญูเนี่ยกตัญญูกตเวทีกตัญญูนี่รู้คุณกตเวทีนี่แทนคุณถ้ารู้คุณแล้วแทนคุณก็ไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นแล้วนะเอกพล
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจีนก็มีวิธีสอนจากนิทานจากเรื่องวิถียอดกตัญญูแล้วเรื่องของแม่ของพ่อของแผ่นดินของกษัตริย์อะไรเขามีเยอะในสามก๊กก็มีในเรื่องเปาบุญจิ้นเราก็ได้ดูกันนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าให้ฟังหลี่ไปนะ
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นประเทศไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาเป็นประโยชน์แล้วกันนะช่ำชองย่อมเชี่ยวชาญ
<chuckles> อืม
ก็น่าจะจีนนี่ก็แหละช่ำชองย่อมเชี่ยวชาญเนี่ยเอกพลเข้าใจไหมทำบ่อยๆไง
เอ่อ ครับ
เห็นไหมเขาทำชาชักอ่ะเขาโยนขึ้นไปแล้วมันก็ยังกลับมาในแก้วในถ้วยได้ใช่ไหม
ครับ
หรือนักมายากลที่เขาโยนลูก4ลูก5ลูกขึ้นไปบนอากาศแล้วเขาก็สลับได้เนี่ยก็คือเขาต้องฝึกจนแม่นเลยหรือเวลาเขาเล่นมายากล ที่ห้อยโหนโยนตัวกลางอากาศนะต้องฝึกจริงไหม
กายกรรมครับอาจารย์ใช่ครับ
กายกรรมอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะอาจารย์เคยอยู่อะไรกวางเจาเปียงยางมาก่อนที่เขามาเล่นเลยดูใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นไอ้ช่ำชองน้ำเชี่ยวชาญเนี่ยหมายความว่าคนเราเนี่ยสมองเนี่ยมันมีกระแสไฟฟ้านะเอกพลสวดมนต์ได้ไหมโดยไม่ต้องดูโผเลยเนี่ยได้ใช่ไหม
พอบางบทครับอาจารย์ก็พอได้ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะว่า มันทำบ่อยๆมันก็จำได้ไงจริงไหมสวดมนต์เนี่ยอย่างชินบัญชรพาหุงมหากาอะไรเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ทดลองมาเมื่อก่อนเนี่ยใช้อ่านโผแล้วก็สวดไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จำได้พอจำได้อันนี้ 30-40 ปีมาเนี่ยมันก็จำได้แม่นแล้วนี่คือสมองเรามันมีกระแสไฟฟ้าแล้วก็ทำอะไรบ่อยๆมันก็จะจำแล้วเอกพลกลับบ้านเนี่ยกลับถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคนอื่นเข้ามาเนี่ยเอกพลก็จะบอกเลยเมื่อยปากเลยกว่าจะถึงบ้านเราใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นกระแสไฟในสมองเนี่ยมันทำให้เรามีการจดจำได้แม่นยำเพราะฉะนั้นช่ำชองย่อมเชี่ยวชาญเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มีแป๊ะคนหนึ่งแกก็มาเห็นนักขมังธนูเนี่ยเขาก็ยิงไปที่ใบไม้ยิงไปที่ต้นไม้เนี่ยโอ้โหกลางวงแดงเลยเอ็กเลยเอ็กอ่ะยิงไม่มีพลาดเลยเรียกว่าแมลงวันบินมาเนี่ยยิงพวกแมลงวันร่วงเลย ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วคนก็มาดูแล้วคนก็ปรบมือกันใหญ่เลยอันนี้แป๊ะคนนี้แกก็ดูแล้วแกก็ส่ายหัวไม่เห็นมีอะไรเลยช่ำชองก็เชี่ยวชาญไอ้ขมังธนูก็บอกว่าอ้าวเอาแป๊ะยิงธนูเป็นเหรอไม่เป็นหรอกแต่อัวรู้ว่าคุณเนี่ยทำมาจนช่ำชองแล้วมันก็เชี่ยวชาญ หรืออยากจะดูอัวไหมล่ะอาแปะท้าไอ้นายขมังธนูบอกอ่ะอาแปะทำให้ดูสิอาแปะก็เอาไอ้ น้ำเต้ารู้จักน้ำเต้าของจีนไหมล่ะ
ครับรู้จักครับ
น้ำเต้าแล้วก็มาวางลงแล้วก็เอาเหรียญอีแปะของจีนเนี่ยวางไว้บนไอ้ฝาน้ำเต้าเล็กๆอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เอาน้ำใส่ขวดเหมือนไอ้ชาชักอ่ะเทลงในปากขวดอ่ะเทจากที่สูงลงมาน้ำไม่กระชอกไม่กระเด็นไปไหนเลยอ่ะลงรูเปี้ยเลย
ครับ
ไอ้ขมังธนูก็งงว่าแป๊ะทำได้ไง <laughs> ไม่ต้องสงสัยแล้วกัวกอกน้ำมันก๊าซมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
เข้าใจคำว่าน้ำมันก๊าซไหมสมัยก่อนเวลาไปซื้อน้ำมันก๊าซเนี่ยเขาก็จะมีกระบวยตักแล้วก็ใส่ขวดให้เราขวดไอ้ขวดเหล้าขวดแม่โขงอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
อาจารย์ไปซื้อบ่อยมาก่อนเนี่ยขวดน้ำมันก๊าซ
ครับ
อาแป๊ะเนี่ยเขากรอกมาตั้งแต่เด็กจนโต30-40 กว่าปีพอกรอกบ่อยๆเนี่ยมือมันก็จะเชี่ยวชาญใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวคนทำโรตีคนที่เสร็จแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาเคยไปพิษโลกไหมเดี๋ยวนี้มีเปล่าไม่รู้นะผักบุ้งลอยฟ้า
มีอยู่ครับ
พอก็ผัดเสร็จแล้วก็จะโยนข้ามถนนไอ้เด็กที่อยู่ฝั่งหนึ่งก็จะเอาจานมารองรับได้
ครับ
นั่นแหละกว่าไอ้เด็กมันจะรับได้มันจะต้องหมดผักบุ้งผักกระเฉดผักบุ้งลอยฟ้าไปไม่รู้กี่จานแล้วมันต้องฝึกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาแปะแกบอกว่าช่ำชองผมว่าเชี่ยวชาญเนี่ยคนนี้เอาไปใช้ได้เลยนะใครอยากจะเชี่ยวชาญเอาง่ายๆเนี่ยเอกพลขับรถเป็นไหมเป็น
ครับเป็นครับ
ก่อนขับรถเป็นเราก็ฝึกใช่ไหม เขาก็สอนเราอาจจะไปโรงเรียนฝึกสอนหรือพี่สอนน้องสอนอะไรก็แล้วแต่ขับใหม่ๆเป็นไงเงอะงะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่มีความกลัวความระแวงครับ
กูจะออกถนนกูจะออกถนนใหญ่ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ก็เลยต้องอะไรมือใหม่หัดขับก่อนค่อยๆทำไปค่อยๆไปทีละเกียร์หนึ่งเกียร์สองสมัยก่อนนะของเอกพลนี่เป็นเกียร์ออโต้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
แต่ตอนผมหัดขับรถอะครับใช้เกียร์กระปุกครับอาจารย์ก็กล้าๆกลัวๆเก๊ๆกังๆอยู่ครับ
ดี จ้าเหยียบคลัตช์ไปเหยียบคันเร่งกันไป
<laughs> ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้มันเกียร์ออโต้มันสบายนี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อาจารย์ก็เริ่มจากเกียร์กระปุกเลยแหละกว่าจะได้ออกถนนใหญ่นี่ก็โอ้แต่พอเป็นแล้วเป็นไงชำนาญแล้วเป็นไงกันนี้
ชำนาญครับ
พอเช้ามืดมากุญแจยัดใส่รูแล้วก็ปื๊ดแต่เดี๋ยวนี้มันใช้ กดแล้วใช่ไหม
ครับ
กดปื๊ดก็ออกเลยเมื่อก่อนก็กลัวๆกล้าๆแต่พอขับเร็วๆเห็นไหมคนที่ขับรถแข่งอ่ะเสียวไหมเสียวแต่ว่าเขาทำจนชำนาญนะ
อืม ครับ
ใครอย่าไปทำอย่างเขา <laughs> มันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะบุคคลที่เขาฝึกกันมานานเพราะฉะนั้นไอ้ช่ำชองเชี่ยวชาญเนี่ยสอนอะไรสอนว่าเราทำอะไรบ่อยๆเหมือนเอกพลร่างหนังสือร่างบ่อยๆมันก็จะชินใช่ไหม
ใช่ครับ
เขียนหนังสือบ่อยๆหรือว่าทำงานในสิ่งที่หน้าที่ของเราอ่ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเก่งแล้วก็ใส่ใจหน่อยมันก็จะไม่ผิดพลาด
อืม ครับ
เพราะเนี่ยช่ำชองเชี่ยวชาญมันก็เป็นนิทานเล็กๆเรื่องหนึ่งที่พูดง่ายว่าถ้าเราสามารถทำได้มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็องค์กร
ครับ
นะอีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ลิงรดน้ำต้นไม้อันนี้ก็มาจากพระไตรปิฎกส่วนหนึ่ง เราก็เล่ากันมาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบางทีท่านก็เล่าเรื่องเปรียบเทียบเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็น่าจะมาจากในทางศาสนาพุทธถ้าบอกมี เจ้าของสวนเนี่ยเขาก็เลี้ยงลิงไว้เยอะวันหนึ่งเจ้าของสวนเนี่ยจะไปธุระพอจะไปธุระแล้วทำไงล่ะรดน้ำต้นไม้ก็ไม่มีใครรดก็เลยวานเจ้าพวกลิงทั้งหลายเนี่ยเอามาช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อย
อืม
ก็ปรากฏว่าลิงแล้วรดน้ำต้นไม้ได้มันคล้ายคนนี่ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
คนก็รดได้ลิงมันก็บอกว่าฉันก็รดได้เหมือนกัน
อืม
ทีนี้พอชาวสวนไม่อยู่ไอ้ลิงทำไงลิงก็เลยแบ่งเป็นสองพวกอีกพวกหนึ่งเอากระป๋องไปตักน้ำอีกพวกหนึ่งก็ขุดต้นไม้ออกมาดูว่ารากยาวหรือรากสั้นนี่สุดยอดไปแล้ว
ครับ
ไอ้ลิงก็ดูอ้าวนี่ยาวพอน้ำมาก็ลดหลายกระป๋องเลยเพราะรากมันยาว
ครับ
ส่วนไอ้รากสั้นก็ลดกระป๋องเดียวก็เรียกว่าลิงนี่สอดรู้สอดเห็นนะเรื่องลิงนี่มีเยอะนะ
<laughs>
ลิงสางแหลิงอะไรต่ออะไรเนี่ยในสัตว์โลกคุณน่ารักอาจารย์ก็เคยดูหลายรอบแล้ว
ครับ
ลิงมันชอบยุ่งไปทุกเรื่องอันนี้มันก็ดีใจก็แบ่งไปชุดหนึ่งไปตักน้ำอีกคนหนึ่งอีกชุดหนึ่งว่าถอนต้นไม้หมดเลยทั้งสวนเลยขุดแล้วก็ถอนแล้วก็รดน้ำต้นไม้พออีกวันเองไอ้ตาเจ้าของสวนกลับมาเอกพลนึกภาพออกไหมต้นไม้เป็นไงตายหมด
โอ้หายหมดเลย
ตายหมด เห็นไหมนี่ไงเรื่องนี้จริงๆมันสอนอะไรเยอะนะเช่นสมมติเอกพลมารับราชการมาทำงานใหม่ๆพี่น้องๆเขาไม่สอนเราเลยอ่ะ
ครับ
อยู่ๆให้เอกพลเอาร่างหนังสือหน่อยโอ้ตายกูยังจิ้มไม่ถูกเลยว่าจะเรียนใครไม่รู้จะทำยังไงมันก็เหมือนกับลิงรดน้ำต้นไม้คือไม่สอนเขาก่อนไงใช่ไหมเมื่อก่อนอาจารย์อยู่ช่อง5เป็นหัวหน้าฝึกอบรมเด็กเข้ามาใหม่เขาก็ต้องมีการทดลองงานจริงว่า
ครับใช่ครับ
ทดลองงานก็จะมีพี่เลี้ยงประกบนะอาจารย์ก็จะเป็นผู้บรรยายองค์กรนี้เป็นยังไงแล้วก็จ่ายไปตามหน่วยไปฝึกงานฝึกก่อนไปดูเขาเป็นยังไงแล้วก็กลับมาแล้วก็พอเริ่มก็นับ3 เดือนผ่านไม่ผ่านอะไรก็แล้วแต่ต้องลองงานต้องฝึกงานก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีลูกพี่ดีเขาก็จะสอนงานดีลองไปทำข่าวที่ลองเขียนข่าวหรือลองตัดต่อลองอะไรต่างๆเหล่านี้ เนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกันลิงรดน้ำต้นไม้เนี่ยเขาไม่สอนอยู่ๆก็ไปละมึงก็นั่นกันไปก่อน <laughs> รดน้ำกันไป ไอ้ลิงมันอาจจะไม่ฉลาดแต่คนเรามันยิ่งกว่าลิงอย่างเงี้ยบางทีนะงานที่บางทีเจ้านายเฮ้ยมึงทำนู่นทำนี่ทีนายก็ไม่ได้เคยสอนไม่เคยฝึกมาเสร็จไหมล่ะ
อืม จริงครับ
มันถึงมีเรื่องไงเฮ้ยเอาจักรยานปั่นไปซื้อผัดไทยหอยทอดให้หน่อย ไอ้นี่ก็เอาจักรยานไปด้วยแล้วกลับมาก็มันถีบไม่เป็นเนี่ยมันก็จูงไปจูงกลับ
<chuckles>
จะไหนไม่รู้ไงก็ไอ้ความผิดพลาดใหญ่หลวงในทุกวันนี้ไม่ว่าบ้านเมืองหรือระดับโลกเนี่ยก็เพราะว่าลิงรดน้ำต้นไม้ใช้คนไม่ถูกกับงานเนี่ยจริงป่ะ
ครับ
เพราะนั้นพอใช้คนไม่ถูกกับงานลิงก็ทำไอ้นายสั่งนี่หว่า <laughs> สอนมันไม่ได้เคยทำงานมาก็ทำผิดพลาด มีไหมเราที่ทำงานเราผิดพลาดเนี่ยเพราะคนมันไม่มีความชำนาญในทางนู้นทางนี้เนี่ยแล้วให้เขาไปทำงาน
อืม
พอผิดพลาดมันก็ไปเลยจริงป่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
ลองให้คนขายชาชักไปทำก๋วยเตี๋ยวไอ้คนก๋วยเตี๋ยวมาขายชาชักมันก็คนละเรื่องไงเห็นไหมใช่ไหมนี่ก็เป็นนิทานบอกแล้วมันเป็นเรื่องเล่าทั่วโลกนั่นแหละอาจารย์ก็หยิบเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังมันก็เป็นประโยชน์ตามสมควรนะ
ใช่ ครับอย่างที่อาจารย์เล่ามาก็มันเป็นประโยชน์หลายอย่างนะครับเรื่องการฝึกฝนเรื่องการหมั่นเพียรและเรื่องความอดทนในการทำหน้าที่การงานอย่างถูกต้องนะครับถ้าสมมุติเรามีความอดทนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใส่รายละเอียดบางอย่างในสิ่งที่เราทำอยู่บางทีสิ่งเหล่านั้นที่เราทำอยู่นะครับอาจจะเกิดเป็นความเชี่ยวชาญและเป็นผู้ชำนาญการในเฉพาะด้านในสิ่งเหล่านั้นด้วยนั่นเองนะครับก็มีความอดทนแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ในปัจจุบันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆ อีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิต และเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัย ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม 1-12 เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง